ความหมายที่แท้จริงของคำว่า ไปไม่กลับ หลับไม่ตื่น ฟื้นไม่มี หนีไม่พ้น ไปไม่กลับหมายถึง กาลเวลาที่ผ่านไปไม่อาจย้อนกลับมาได้ เราเหลือแต่เวลาในปัจจุบันควรใช้สร้างแต่ความดีให้คุ้มค่า หลับไม่ตื่น ท่านหมายถึง โมหะ ความลุ่มหลงในกิเลส หลงสร้างแต่บาปกรรม ไม่ทำความดีเหมือนคนที่หลับไหล ไม่ยอมตื่น ไม่เห็นทางหลุดพ้น ไร้ที่พึ่ง ฟื้นไม่มี ท่านหมายถึง สังขารที่ร่วงโรยไปทุกวินาที ไม่สามารถย้อนคืนความหนุ่ม ความสาวได้ สุดท้าย หนีไม่พ้น ท่านหมายถึง สิ่งที่เราหนีไม่พ้น คือความแก่ ความเจ็บ ความตาย และที่สำคัญคือ วิบากกรรมที่เราสร้างมาทั้งชีวิต เราย่อมหนีกรรมนั้นไม่พ้น รวมสรุปว่าท่านบอกให้เราไม่ประมาทในกาลเวลา ไม่ประมาทในกิเลส ไม่ประมาทในสังขารที่ล่วงไป ไม่ประมาทในการสร้างบุญกุศล